สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ผมมีโอกาสเห็นโพสต์ของพิธีกรคนหนึ่งครับ ของศิโรตม์ พูดถึงชั้น 14 พูดถึงนายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีครับ อย่างท่านทักษิณ ชินวัตรครับ เรื่องชั้น 14 ที่มันเกิดขึ้น ก็คือไม่ไปไหนละครับ พากันอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ ข่าวเขาไปถึงไหนแล้วครับ ข่าวเขาไปพูดถึงสว การฮั้วสวครับ แต่ปรากฏว่าศิโรตม์เอาเรื่องนี้มาพูดครับ ไม่หยุดสักวันหนึ่ง ต้องบอกว่าศิโรตม์เองเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับ กับจตุพร พรหมพันธุ์ครับ ผมเคยไปนะครับที่ซอยนวลจันทร์ สมัยนั้นครับศิโรตม์ก็ไปนั่งคลุกอยู่ตรงนั้นแหละครับ เกี่ยวดองหนองยุ่งกันนะครับ กลุ่มของจตุพร พรหมพันธุ์นั่นแหละ ก็เลยมีแนวความคิดเดียวกันครับ คือเรื่องนี้ครับ ปล่อยเป็นหน้าที่ของศาลได้ไหม ให้ศาลพิจารณาครับ ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปครับ แต่จับมาเป็นประเด็นที่ไม่ได้จางหายออกไปจากหน้าสื่อเลยครับ หลายคนก็ออกมาเตือน หลายคนก็ออกมาพูดครับ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลเลย คุณก็พยายามที่จะโยง พยายามที่จะเอามาพัวพันกันให้ได้ครับ หันไปมองครับ อดีตนายตำรวจใหญ่ ที่ออกทีวีต้องบอกว่า จองกันเลยนะ ไม่ไปไหนแล้วครับ อยู่ช่องนี้แหละ ไม่ท็อปนิวส์ก็พีพีทีวีเนี่ยครับ ออกมาพูดว่าในอดีตตัวเองครับ ได้รับมอบหมาย จากกลุ่มเผด็จการทั้งนั้นกับกลุ่มอำมาตย์ เห็นไหมฮะ หลายคนที่รักประชาธิปไตย นั่งดูดีๆ นั่งฟังดีๆ ดีครับว่าเขาได้ดิบได้ดีมาอย่างไงครับ เขาได้ดิบได้ดีมาจากอำนาจเผด็จการทั้งนั้นครับ สนธิ บุญยรัตกลิน ยึดอำนาจมาครับ แต่งตั้งนายตำรวจใหญ่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่าถ้ามาจากอำนาจประชาธิปไตยนะครับ เขาคงไม่ได้เป็นแน่นอน เขาได้ดีมาจากกลุ่มอำนาจยึดอำนาจอำนาจเผด็จการครับเขาได้ดีแบบนั้น ตอนนี้ครับ ไม่ได้อายชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้ว ออกมาพูดหน้าตาเฉยครับ เหมือนหลงไหลอำนาจเผด็จการเต็มที่ เต็มอกเต็มใจครับ กลายเป็นเกลียดชังคนที่มาจากระบอบประชาธิปไตยแล้วครับ ซึ่งคนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับ เขาไม่ได้มีความผิดอะไรนะเขาแค่ว่าเขาไม่ได้ตั้งตัวเอง ให้เข้ามาอยู่ในตำแหน่ง การบริหารร่วมกับเขาเท่านั้นเองครับ ออกมาฟาดงวงฟาดงาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ทุกวัน การที่ไม่ตั้งนะครับเขากลายเป็นคนชั่วคนเลวครับ กลายเป็นคนไม่มีประสบการณ์ กลายเป็นเด็กไร้เดียงสา ด้วยเหตุผลที่ว่ากูต้องเป็นใหญ่กูต้องมีอำนาจ เห็นไหมฮะ ประชาชนเขาถามประชาชนเขาว่า รับปากเองว่าออกจากปากเองบอกว่า อยากตอบอยากพูด นั่นหมายความว่าคุณฟังเสียงพี่น้องประชาชน เขาวิพากษ์วิจารณ์ทนไม่ได้อย่าออกมาโต้ ว่าการที่ออกมาฟาดงวงฟาดงานนี่ครับกับรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่าไม่ได้ตำแหน่ง ขนาดต้องเขียนหนังสือนี่ครับ เขียนคำถามให้กับผู้สื่อข่าวถามตัวเองเลยครับเหมือนเล่นละครเหมือนเล่นลิเก หน้าเวทีครับ นั่นหมายความว่ายังไงครับ คือสังคมเขารู้ไง พี่น้องประชาชนเขารู้ครับ FC ต่างๆเขาก็รู้ ว่าที่คุณโกรธแค้นอยู่ทุกวันนี้ครับ สิ่งที่คุณพูดอยู่ตอนนี้ครับ มันย้อนกลับไปหาตัวเองนะ ว่าทำไมคุณเกลียดขนาดนั้นทำไมคุณแค้นขนาดนั้นครับ นายกทักษิณไปทำอะไรให้คุณ นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ย ไปทำอะไรให้กับป๋า ถึงได้โกรธแค้นเด็กขนาดนั้นครับ มันก็ไม่ต่างจากจตุพรพรหมพันธุ์หรอกครับ จตุพรพรหมพันธุ์แต่ก่อนเนี่ยครับ 7-8 ปีต่อสู้ในคราบของนปช. บอกนายกทักษิณนี่ดี พรรคเพื่อไทยนี่เยี่ยม วันดีคืนดีครับต่อรองอำนาจกับเขาไม่ได้ พรรคเพื่อไทยก็ชั่ว นายกทักษิณก็เห็นแก่ตัว มันออกอีหลอบเดียวกันไหมล่ะครับกับนายตำรวจใหญ่ ที่หลายคนให้ความนับหน้าถือตาครับเชื่อถือในอดีต แต่ตอนนี้เขาบอกอย่าเอ่ยชื่อท่านเลย ไม่อยากได้ยินชื่อท่านครับ ผมถามกลับไปบอกว่าทำไมเหรอคิดถึงท่านเหรอเปล่าไม่อยากได้ยินครับ เพราะหลักการต่างๆมันหมดไปแล้ว ในแนวความคิดต่างๆก็หมดไปแล้วครับ ความสงสาร ความศรัทธาต่างๆมันหมดไปแล้วครับ นั่นหมายความว่าไงครับ ท่านจะเดินต่อไปใน แวดวงการเมืองก็คงไม่ได้ครับ ท่านก็เลยโหยหาอำนาจเผด็จการ เพื่อจะได้มาครับ ที่สมัยก่อนบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชา จะให้300 ล้านให้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ไม่แน่นะ ถ้าเกิดมีการปฏิวัติรัฐประหารครั้งนี้ครับเพราะต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยเสียงจากพี่น้องประชาชนแล้วครับมันไม่ได้ตำแหน่ง อาจจะกลืนน้ำลายตัวเองครับ กลืนอุดมการณ์ตัวเองที่เสแสร้งกับคนเสื้อแดงเสแสร้งกับฝั่งประชาธิปไตยเพื่อจะได้คะแนนเสียง อาจจะรับก็ได้ ใช่หรือไม่ครับ ถามกันอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าออกมาแต่ละครั้งครับออกมาพูดแต่ละครา ท่านยกอะไรครับ ยกคุณงามความดีการรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์จันทร์โอชา ดีกว่ารัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตย ดีกว่าอุ๊งอิ๊ง กล่าวมาตั้งแต่ ต้องบอกว่าสมัยก่อนหน้านั้นครับ ตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งให้ตัวเองไปทำงานนั้นทำงานนี้ครับ อย่าลืมว่า ตอนนั้นครับ ตัวอดีตนายตำรวจใหญ่เองเนี่ยครับ เป็นข้าราชการอยู่ครับ เขาก็ต้องใช้หน่วยงานราชการเนี่ยไปทำงานครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันแล้วครับเพราะว่าเขามีหน้าที่เขามีอำนาจที่จะสั่งการได้ครับ แต่นี่ อย่าลืมว่า อำนาจหน้าที่ของท่านก็หมดไปแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นข้าราชการครับเป็นนักการเมือง อยู่ดีๆเขาจะมาจับท่านตั้งไว้ เหมือนเดิม เหมือนที่เคยผ่านมามันไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งแล้วครับ เขาไม่ใช่เผด็จการ สองกฎกติกาในสภาผู้แทนราษฎรมันก็มีครับคณะรัฐมนตรีเนี่ย5 ต่อ 1 10 ต่อ 1 7 ต่อ 1มันก็มีครับ แต่คุณไม่เข้าใจเองแหละครับว่าคุณมีเสียงเดียวแต่คุณจะมานั่งหัวเขาเน่ะเป็นไปไม่ได้ละครับ ใครเขาจะไปยอม ไม่งั้นเขาจะสร้างการพรรคการเมืองมาทำไม ไม่งั้นเขาจะลงหาเสียงเอาคะแนนเสียงมาให้มันท่วมท้นทำไมครับ ใครเขาจะไปยอมครับ แม้แต่คุณเองครับมีเสียงเดียวแท้ๆคุณยังไม่ยอมคนอื่นเลย และคนที่เขามีเสียงกันค่อนสภาครับเขาจะมายอมคุณได้ยังไงครับคิดแค่นี้ก็พอครับ ตกลงใครเห็นแก่ตัวใครไม่เห็นแก่ตัวล่ะครับ เขาร่วมสู้ต่อสู้กันมาทุกคนก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าผ่านการเลือกตั้งมาจากเสียงพี่น้องประชาชนครับ ท่านเองต่างหากล่ะครับ ที่ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาครับ ได้คะแนนจากปฏิริษี ปัดเศษไปมาเท่านั้นครับจริงอยู่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคครับ ท่านก็ได้อานิสงส์จากคนอื่นมาเนี่ย ลงจริงๆก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ครับ ถ้าเขาศรัทธาท่านจริงๆครับ ถ้าเขาเชื่อมั่นจริงๆว่าท่านสามารถที่จะดลบันดาลอย่างนั้นอย่างนี้ได้ครับเขาเลือกพรรคท่านมาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับ นี่ฮะ คนที่อยู่รอบข้างท่านจริงๆก็กระโดดหนี หลายคนที่ผมรู้จัก หลายคนที่ผมสัมผัสกับ จากที่เขาศรัทธาท่านครับ กลายเป็นเสื่อมศรัทธาเพราะอะไรล่ะครับ ท่านดูแลเขาดีพอเอาไหมครับ คำว่าสมาชิกพรรคนะครับในตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับ ท่านสอดส่องเขาดีพอไหมครับเขาลำบากยังไงเขาหาเสียงยังไง ช่วยเหลือเขายังไงครับ แต่ปรากฏว่า เสียงที่กระหน่ำออกมาครับที่พูดที่ผมได้ยินนี่ครับ มันเป็นทางลบทั้งนั้นครับ นั่นหมายความว่าท่านก็ไม่ดีพอครับ แต่ท่านพูดเนี่ยมันอาจจะออกมาในภาพที่ดีแล้วครับท่านคือคนเด่นคนดัง ความเชื่อถือในอดีตครับ แต่ตอนนี้ อย่าลืมว่า ศักดิ์ศรีต่างๆครับ อำนาจต่างๆมันถดถอยไปครับ มีสักคนที่เกรงใจมีสักคนที่เขาไม่วิพากษ์วิจารณ์ท่านหรอครับ แต่ท่านก็ออกมาลอยหน้าลอยตาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ เวลาเขาย้อนไป เวลาเขากระแนะกระแหนไปหน่อย ท่านก็ตีโพยตีพายครับ จะเอาเขาถึงตาย จะบดขยี้เขาไปถึงที่ โดยไม่ยึดหลักการโดยที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นี่ครับ อย่างเงี้ย ความศรัทธาต่างๆมันยังเหลืออยู่ไหมครับ การที่เรียกร้องสู้ด้วยระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ บอกว่ารัฐประหารดีกว่าครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็ขู่เอาปืนยิงเขาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรครับ ไม่กี่เดือนกี่ปีนี่เองครับ ลืมไปแล้วเหรอครับ พอตัวเองพลาดหวังพอตัวเองผิดหวังครับ บอกจะกวักมือเขาให้ไปทำแบบนั้นแบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าหมดสิ้นหนทาง ที่จะต่อสู้ให้ได้ซึ่งเสียงพี่น้องประชาชนผลักดันตัวเองเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรแล้วครับ ผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ แต่ก็ท่านก็พูดอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้ง ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนครับ ถ้าบอกเป็นมือดีครับ ช่วยเป็นลุยงานหน่อยครับตอนนี้อย่างสวอย่างเงี้ย องค์กรอิสระต่างๆอย่างเงี้ยครับ ช่วยไปลุยงานหน่อยครับ เสียงตบมือชโยโห่ร้องสนับสนุนท่าน คงจะเยอะกว่านี้ครับไม่ใช่เสียงกลด่าครับ ในอดีตท่านไปปราบคนนั้นคนนี้ ดึงสสในอดีตที่มีเรื่องต่างๆให้หลุดพ้นจากตำแหน่งไปครับเขาตบมือสนั่นหวั่นไหวครับยกย่อง แต่ตอนนี้ครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับหลังจากเลือกตั้งนั้นผ่านมานี่ครับท่านได้มาเสียงหนึ่งเสียงมันลดน้อยลงเพราะอะไรทำไมเขาไม่ให้เครดิตท่าน อย่าลืมว่าท่านต้องทีอัพตัวเองนะครับ เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าพรรคครับ แต่ถ้าหัวหน้าพรรคขายไม่ได้ท่านจะออกมาพูดจาบอกว่าท่านเลิศกว่าใครท่านดีกว่าใครด่าสังคมด่าประชาชนด่าคนลงคะแนนเนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบเผด็จการครับ ที่ชี้เอาคนนั้นมานั่งตำแหน่งนั้นตรงตำแหน่งนี้ได้ครับ นั่นคืออำนาจเผด็จการครับตำแหน่งประชาธิปไตยตำแหน่งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับเขามีกฎมีเกณฑ์ มีจรรยาบรรณมีระเบียบครับ ว่าเขาจะจัดตั้งกันยังไงครับ ท่านจะไปด้อยค่าพรรคอื่นเขาซะครับเขาก็ทำเขาก็เป็นธรรมเนียมมาตั้งนานแล้วครับ ถ้าท่านบอกว่าธรรมเนียมแบบนี้ โปรโมตตัวเองว่าเป็นคนดีแหละต้องนั่งอยู่ในหัวโต๊ะตลอดมันไม่ใช่ครับ คนอื่นเขาอาจจะดีกว่าท่าน แต่เขาไม่มีชื่อเสียงเท่าท่านเท่านั้นเองก็มี แต่ท่านมีโอกาสกว่าคนอื่นครับ อย่าไปทับถมคนอื่นสิครับว่า คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีมีท่านดีอยู่คนเดียวนะมันแปลกไหมล่ะ เพราะสังคมนะครับถ้ามันดีคนเดียวเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านอยู่ในตำแหน่ง นายตำรวจเนี่ย ประเทศชาติไม่ล่มจมไปแล้วเลยครับ เขาก็รักประเทศชาติเหมือนกันทุกคนแหละครับ แต่อยู่ที่มุมมองว่าใครจะวิจารณ์ยังไง ใครจะชอบใครจะชัง แต่เห็นปฏิกิริยาของท่านแล้วครับ ผมคนหนึ่งก็รับไม่ได้ครับ สังคมยิ่งแล้วใหญ่เลยว่าหนึ่งละท่านออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่คนที่มาบริหารประเทศชาติก็ทำงานหนักครับ เงินเดือนก็ไม่เอา ออกมานะครับ ออกบ้านแต่ละวันครับต้องระมัดระวังครับ ไอ้คนที่ไม่ชอบก็ด่ายัน หน้าปลายเล็บยันเส้นผมครับ ติทุกเรื่องไม่เอาสักอย่าง ไม่ได้สนใจว่าเขาทำอะไรครับ ไม่เคยส่งเสริมพูดง่ายๆครับ จองกฐินกันเลยครับกูจะติกูจะว่ามึงอย่างเดียวครับก็เหมือนท่านนั่นแหละไม่ต่างกันครับ บ้านเมืองมันบอบช้ำอยู่แล้วครับ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ควรจะหาทางช่วยกัน ไม่ใช่มานั่งบ่นอยู่หน้าทีวี ให้พิธีกรต่างๆยิงคำถามครับ เสียดสี กระแนะกระแหนผู้บริหารประเทศครับ ก็ไม่แปลกนะครับ ที่อดีตนายกเรียกท่านอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ไม่อยากเรียกหรอกครับ แต่ปรากฏว่า พฤติกรรมต่างๆครับ และการกระทำต่างๆเนี่ย มันกระเดียดไปทางนั้นหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย นะ ถามดูเฉยๆนะครับ ผมดูแล้วพวกนี้คงจะไม่ ในเรื่องการที่จะพัฒนาประเทศความคิดที่จะอุดหนุนความคิดที่จะ ทำเรื่องต่างๆให้มันดีขึ้นเนี่ย ผมยังไม่เห็นเลยฮะนั่งพูดแต่ละวันนะครับก็วนอยู่แค่นี้ ไอ้ชั้น14นายกทักษิณเตรียมจะหนีแล้วยังไงก็หนีอย่างไรก็หอบลูกหอบหลานหนี กลายเป็นกลุ่มพวกนี้ไปแล้วครับ เพราะเขานี่ไม่มีความสำคัญครับ เขาก็คิดว่าถ้าเอาคุณมาเนี่ยครับ มานั่งอยู่กับเขาครับมันจะสร้างบารมีให้เขาครับ จากคิดต่างกันนะ แต่ท่านกลับไปเป็นมือเป็นไม้ ให้เขาครับ แต่ก่อนท่านกลด่าเขาครับ ด่าเขาเสียเสียให้หายครับ แต่ตอนนี้ครับ ระดับนายตำรวจใหญ่เป็นไม้เป็นมือให้เขาครับ เป็นเบี้ยล่างให้เขาครับ ยิงคำถาม เพื่อจะประชดประชันเพื่อจะต่อว่ารัฐบาลครับ ท่านยังไม่รู้อีกเลยว่าเขาทำอะไรกับท่านครับเขาส่งเสริมท่านนะครับถ้าเขาส่งเสริมท่านนะครับท่านไม่ตกต่ำขนาดนี้หรอกครับ ท่านไม่มีทางไปไง ฝั่งประชาธิปไตยก็ไม่เอา กลับจะเป็นหลังพิง กับสลิม กับกปปส.ในอดีตครับ แต่ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะท่านมีบุญคุณกับเขาครับท่านก็ประกาศอยู่แล้วว่าท่านเคยเปิดประตูทำเนียบ ให้พันธมิตรเข้าไปในทำเนียบไปยึดทำเนียบ ท่านอาจจะมีบุญคุณกับเขาครับ ด้วยความเกรงอกเกรงใจ เขาอาจจะให้อยู่ด้วยครับ แต่เขาจะนำสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยครับ สิ่งที่ท่านต้องการอย่างอยากเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยากมีตำแหน่งบริหารประเทศชาติไอ้พวกนี้ช่วยได้ไหมครับ พวกมันเองยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยครับตั้งพรรคไปกี่พรรคแล้วครับ ตั้งแต่พรรคการเมืองใหม่กปส.ก็ตั้ง ประสบความสำเร็จไหมครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับ สุดท้ายเป็นไงครับ จนเลิกลากันไปครับสนธิลิ้มทองกุลก็บอกว่าไม่เอาแล้วครับไม่ลงถนนแล้ว พอลงถนนไปแล้วครับ สู้แทบตายมันก็อยู่เหมือนเดิมครับมันจะไปจากนี้ไม่ได้ครับในเมื่อ เขาจะมาสร้างแต่พวกมึงเองเนี่ยครับกลับจะมาทำลาย ดึงขาเต่าครับสั้นอยู่แล้วยังดึงอีก ถึงว่าบทบาทของประเทศไทยเนี่ยครับ ถ้าพวกนี้มันหายไปนะครับประเทศชาติมันคงเจริญมากขึ้นครับ ไอ้พวกวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีเหตุผลนี่ครับพวกกระแนะกระแหนด้อยค่าประเทศนี่ครับ นายตำรวจใหญ่กลายเป็นผู้นำเรื่องนี้ซะแล้ว ทั้งที่รู้ว่ากฎหมายมันเป็นยังไง มันทำได้ง่ายไหมครับ ถ้าท่านทำได้ครับ ในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเนี่ยท่านทำแล้วครับ วงการศรีกากีมันไม่ได้สกปรกขนาดนี้หรอกครับ จัดระเบียบปฏิรูปต่างๆครับท่านอยู่สูงสุดแล้วครับ ยังทำไม่ได้เลยครับ ถึงเวลานี้ท่านหมดอำนาจแล้วครับ ไม่มีอำนาจวาสนาแล้ว เกษียณตัวเองออกมาแล้วครับ ท่านจะทำอะไรได้ครับ ขนาดอยู่สูงสุดของหน่วยงานแล้วครับ ที่บอกว่าตัวเองนี่ครับ คือวีรบุรุษ ตัวเองนี่ครับ เคยปราบอย่างนั้นอย่างนี้มาครับ เชื้อมันไม่พึ่งว่า มันไม่ใช่ว่ามันมาโกงวันสองวันที่ไหนล่ะครับ มันโกงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ หน่วยงานแบบนี้ครับ ที่ท่านยกตัวเองว่าตัวเองนี่ครับ สุดยอด ตัวเองนี่ดี อย่าลืมว่าท่านขึ้นสูงสุดนะ อยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ยังทำไม่ได้เลยครับ ท่านปฏิรูปอะไรบ้างนะครับ ท่านทำอะไรได้บ้างนะครับ ถึงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นไอเดีย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดครับ เลิศเลอกันเสียเหลือเกินครับ อย่ายกตนข่มท่านครับ สิ่งที่ท่านโหยหาอยู่ตอนนี้ ท่านทำไม่ได้ไง ท่านอยากเป็นรองนายกท่านก็ทำไม่ได้ กติกาจะเป็นรองนายกนะครับ ถ้าไม่ใช่อำนาจเผด็จการนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาชี้มือให้ท่านเป็นนะครับ แต่ถ้ากติกาของประชาธิปไตยครับ ท่านต้องได้เสียงมาส่วนหนึ่งนะครับ เป็นการยอมรับของพี่น้องประชาชน แต่ตอนนี้ท่านทำไม่ได้ไงครับ นั่นหมายความว่าท่านไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ครับ แล้วท่านก็โหยหากับอำนาจเผด็จการ เพื่อจะมีบุญบารมีเพื่อเข้าไปสู่ในตำแหน่งบริหารครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ที่ท่านทำอยู่ตรงนี้ ที่ท่านโหยหาอยู่ตอนนี้ครับ จะจริงเหมือนผมว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ท่านจะยอมรับหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมคิดอย่างนั้น และสังคมก็คิดอย่างนั้นด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ